สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า พระเจ้าพรหมสร้างเมือง รุ่งเรืองวัฒนธรรม งามล้ำถ้ำตับเตา เมืองเก่าไชยปราการ และนี่ก็คือคำขวัญของอำเภอไชยปราการ ตี้สะท้อนหื้อหันเถิงความเป๋นมา และสถานตี้ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอไชยปราการนะเจ้า สำหรับสถานตี้ท่องเที่ยวตี้น่าสนใจ๋ของอำเภอไชยปราการ ตี้แรกก็คือกาดเมืองผีเจ้า กาดเมืองผีตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านทรายขาว ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ ห่างจากตี้ว่าก๋านอำเภอไชยปราการ 5 กิโลเมตร กาดเมืองผีเป๋นยุคเดียวกับแพะเมืองผีตี้จังหวัดแป้ แต่มีความวิจิตรอลังก๋านและยิ่งใหญ่กว่า ลักษณะก๋านเกิดของเสาดิน เกิดจากก๋านชะล้างของฝน ส่วนตี้เป๋นดินก็จะผุพังทลาย เหลือส่วนตี้เป๋นหินและทราย จึงเกิดรูปร่างลักษณะต่างๆ แตกต่างกั๋นไปเจ้า สถานตี้ท่องเที่ยวตี้น่าสนใจ๋แหมแห่งนึ่งก็คือถ้ำตับเตาเจ้า ถ้ำตับเตาตั้งอยู่ตี้บ้านตับเตา ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ บนเส้นทางสายเจียงใหม่ฝาง ระหว่างหลักกิโลเมตรตี้ 120 และ 121 แยกซ้ายมือเข้าไปประมาณ 3 กิโลเมตร ภายในวัดจะมีความร่มรื่น มีหอพระไตรปิฎกสร้างอยู่ก๋างน้ำ ถ้ำตับเตามีขนาดเล็กกว่าถ้ำเจียงดาว แต่มีความสวยงามบ่แป๊กั๋น ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ถ้ำตับเตาแยกออกเป๋นสองส่วน ก็คือ ถ้ำผาขาวและก็ถ้ำปันเจ๊กเจ้า และแหมเทศกาลนึ่งของอำเภอไชยปราการตี้พลาดบ่ได้ก็คือ เทศกาลดอกทิวลิปบานตี้ไชยปราการเจ้า งานจะจัดขึ้นประมาณเดือนมกราคมของกู้ปี๋ จะจัดตี้บ้านผาแดง หมู่ 6 ตำบลหนองบัว อำเภอไชยปราการ ใจ๊เส้นทางเจียงใหม่ฝาง ห่างจากตี้ว่าก๋านอำเภอไชยปราการประมาณ 30 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางนี้สามารถใจ๊เป๋นเส้นทางผ่านไปแอ่วดอยอ่างขางได้ตวยนะเจ้า ภายในงาน นอกจากท่านจะได้แอ่วชมดอกทิวลิปหลากหลายสีสันแล้ว ยังมีก๋านประกวดธิดาชนเผ่า ก๋านแสดงศิลปะวัฒนธรรม ก๋านแข่งขันกีฬา นิทรรศการของส่วนราชการ และก๋านจำหน่ายสินค้าปื๊นเมืองตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับก๋านเดินทางมาอำเภอไชยปราการ ใจ๊เส้นทางหมายเลขทางหลวง 107 ระยะทาง 131 กิโลเมตร ใจ๊เวลาในก๋านเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงเกิ่งเจ้า เจ้า สำหรับอำเภอไชยปราการ ก็เป๋นอำเภอแหมตางเลือกนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวกู้คน ตี้อยากเข้ามาสัมผัสเถิงวิถีชีวิต ความเป๋นอยู่ ตลอดจ๋นสถานตี้ท่องเที่ยวตี้น่าสนใจ๋ และทรัพยากรธรรมชาติตี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ อย่างใดแล้วอำเภอไชยปราการก็ต้องขอต้อนรับนักท่องเที่ยวกู้คนนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านสำหรับก๋านติดต๋ามรับชม ขอบคุณเจ้า